กาลครั้งหนึ่ง ชาวนาผู้หนึ่งและควายตัวหนึ่งทำงานไถนาปลูกข้าวด้วยกันมาหลายปี วันหนึ่ง ควายซึ่งอายุมากแล้วกำลังวังชาก็ถดถอยลงไป เดินย่ำดินโคลนไม่ค่อยไหว ก็ถูกชาวนาสัพยอกเอาว่า
เออ กว่าจะเดินได้แต่ละก้าว เจ้าไม่มีแรงยกขาแล้วเหรอ
ดินโคลนเหนียวมาก ยิ่งฝนตกยิ่งเหนียว
อย่างงี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ไถนาได้นิดเดียวละสิ
นุบ นุบ คงอย่างนั้น
โห ช้าอย่างนี้ ฉันไปหาเสือให้มาช่วยไถนาดีกว่ามั้ง
ทำไมต้องเป็นเสือล่ะ
อ้าว ก็เสือแข็งแรงดีนะ สง่าและฉลาดด้วย รู้งี้ซื้อเสือมาเลี้ยงไว้ใช้งานแทนดีกว่า
ควายก็ไม่โง่อย่างที่ใครๆว่านะ อดทนขยันขันแข็งร้องเพลงก็เป็น เกิดเป็นควายใครว่าไม่สำคัญอย่ารังเกียจกันผมนั้นมีข้อด
พอพีอ <laughs> พูดเล่นหรอก แต่เจ้าน่าจะรู้นี่นาว่ายังไงควายก็ไม่ฉลาดกว่าเสือไปได้หรอก ไม่อย่างนั้นควายจะถูกจับมาใช้งานไถนาเหรอ
ชาวนารักควายของเขา แต่มักจะแกล้งหยอกเย้าเสมอ หนูเพื่อนรักของควายเห็นใจควายมาก
เรื่องความฉลาดอะไม่ควรนำมาพูดเล่นนะ ถึงจะเป็นการหยอกล้อกันก็เหอะ
พูดแล้วควายเสียใจ ควายอยากพิสูจน์ให้เห็นว่าควายไม่ได้ด้อยกว่าเสือหรอกนะ
พี่ควายจะทำยังไงหรอ
พรุ่งนี้ควายจะไปชวนเสือเล่นเกมกัดขวิดเอาชีวิตเดิมพัน
จี๊ดจี๊ดฟังน่ากลัว
เช้าวันต่อมาควายไปหาเสือ
ก๊อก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 
เฮ้อใครมาน่ากินหรือเปล่า
กินก็อร่อยแต่ขอนัดล่วงหน้า
โอ้ ควายเหรอดีดีดีกำลังอยากกิน
ช้าก่อน ครั้งนี้เป็นเกมมีกติกาท้าทายความสามารถ
เอาสิเอาสิสนุกถ้าได้กินควายด้วยก็ยิ่งดี
กติกาครั้งนี้ก็ง่ายแสนง่าย ฉันควายเธอเสือฉันให้เธอกัด3 ครั้ง
ฮ่าฮ่าฮ่ายอดเลย
3 ครั้งที่หลัง
งำหวาน
เสือกัดควาย3 ครั้งถ้ากัดเข้าเสือกินควายได้
โอ้โห แจ๋ว
ถ้าเสือกัดควายไม่เข้าควายจะขวิดเสือ3 ที
รับรองเสือกัดควายคำแรกก็เรียบร้อยแล้ว
เสือให้ควายขวิด3 ครั้งจนเสือยอมจำนนบอกว่าพอแล้วพอแล้วหยุดเถอะควาย
เฮ้ยไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก
ถ้าเสือร้องพอแล้วพอแล้ว เท่ากับเสือแพ้ ต้องทำสัญญาไม่รุกรานควายตลอดชีพนะ
โห ฮ่าตกลงด้วยเกียรติของเสือ
ดี ขอให้เสือไปเตรียมตัวลับเขี้ยวให้แหลมคมเถอะ
ได้ ควายก็ไปเสียมเขาให้แหลมเปียวเถอะนะ
นั่นควายทำอะไรของเขานะ กลิ้ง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 ไปกลิ้งมาในโคลนเหนียวเหนียวจนติดลำตัวหนา ต่อจากนั้นหนูก็ช่วยเอาฟางมาห่อหุ้ม มัดจนแน่นและหนา แล้วกลิ้งในโคลนอีกครั้ง ทั้งหนาและแน่นดูอ้วนตุ๊
แดดช่วยทำให้โคลนแห้งแข็งยอดมากพี่ควาย ขอให้ชนะเกมนี้นะครับ
วันรุ่งขึ้นเสือและควายเริ่มเกมด้วยการ
เสือกัดควาย3 ครั้งก่อนว้าหอกหนึ่งเงือกเงือก เงือก เอาสองเงือก เงือก คำนี้แหละกัดเข้าแน่ๆคำที่สามเฮือก โอ้ยเขี้ยวชาน
ไหนว่าลับเขี้ยวมาดีแล้วไง <laughs> คราวนี้ตาฉันมั่งนะขวิดสามทีเจ็บร้องได้นะ1 2 3พลัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควายเลิกดีกว่าขวิดทีเดียวกระดูกกระเดี่ยวเคลื่อนหมดแล้ว
เป็นอันว่าเสือแพ้ ควายขอทำสัญญาเสือไม่รุกรานควายตลอดชีวิต
ขอโทษนะควายที่ว่าเธอแก่และเชื่องช้า ที่จริงควายมีปัญญาดีและช่วยงานฉันได้มาก ต่อไปจะไม่วิจารณ์เธอเสียหายหายอีกแล้ว
แล้วนิทานก็จบอย่างมีความสุข สมเป็นนิทานเริงใจ ฟังแล้วเพลิดเพลินไม่มีพิษภัย